มาฟังลิซ่าเหมาหมดแค่คนเดียว Soft power ไทยบนเวทีโลกไปที่ไหนสะเทือนที่นั่น Bvlgari เยือนเกาหลีครั้งนี้ยิ่งใหญ่อลังการ สวัสดีเพื่อนชาวบริงทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวช่วงดึกนะคะกันสักนิดนึงลิซ่า X Bvlgari นะคะ หลังจากที่ทางคุณพ่อบาบินค่ะ ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าแบรนด์นี้นะคะ จะมีการจัดงานที่เกาหลีใต้ค่ะ เปิดตัวในสัปดาห์นี้นะคะ Bvlgari เปิดตัวที่กุ๊กเจแกลเลอรี่ในกรุงโซลค่ะ เป็นการจัดนิทรรศการเสิร์ฟเป็นที่ 75 ปีคอลเลกชันที่ผสมผสานศิลปะเครื่องประดับนาฬิกา และเครื่องประดับที่ได้รับแรงบันดาลใจจากงูนะคะ ตามที่ CEO บาบินได้ประกาศนะคะ ยังไม่มีวันและเวลาที่ชัดเจนค่ะ แต่ทางบัญชีทวิตเตอร์นี้นะคะ ได้มีการลงทวิตบอกว่า 28 มิถุนายนค่ะ ก็คืออีกไม่กี่วันข้างหน้านั่นเอง แฟนๆ ต่างก็คาดว่างานต้องยิ่งใหญ่อลังการนะคะ เพราะเป็นเครื่องเพชรเสิร์ฟพื้นที่ฉลอง 75 ปี คาดว่างานนี้นะคะ ต้องยิ่งใหญ่อลังการค่ะ เราก็มารอดูกันต่อไป และสุดท้ายกับเรื่องนี้นะคะ ไม่พูดถึงคงไม่ได้ค่ะ เพราะลิซ่าเหมาหมดคนเดียวนะคะ Soft Power in Thailand ล่าสุดที่น้องลิซ่าได้มาลงคือตำมะม่วงนะคะ น้องใส่แคปชั่นที่ว่าตำมะม่วงส่งตรงจากไทยแลนด์ ตามด้วยอีโมจิชู 2 นิ้ว ตามด้วยธงชาติไทยค่ะ กับยอดผู้ติดตามณปัจจุบันคือมากกว่า 95 ล้านการติดตามค่ะ มีผู้คนเห็นอยู่ทั่วมุมโลก หลังจากที่น้องได้มาลงนะคะ ต่างก็เรียกน้ำลายไหลกันทั่วหน้าค่ะ เป็นต้องซื้อตำมะม่วงกินตามน้องลิซ่ากันเป็นจำนวนมาก ซึ่งผลที่ตามมาตอนนี้นะคะ คือมะม่วงขายดีมากๆ ทั้งตำมะม่วงยำมะม่วงค่ะ คือลูกคือแฟนๆค่ะ รวมถึงสื่อประเทศไทยนะคะ ต่างก็ลงข่าวนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ กินตำมะม่วงตามน้องลิซ่า ลิซ่า Soft power คนเดียวอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากตำมะม่วงแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีอะไรที่เป็น Soft power บ้างลิซ่าเอฟเฟกนะคะ คือยังไม่ถึงเดือนค่ะ ก็คือผ้าไหมไทย เป็นผ้าซิ่นมัดย้อมครามนะคะทำโซเอาสั่งจองล่วงหน้า 1 เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ ยังรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยววัดที่อยุธยานะคะ นักท่องเที่ยวต่างก็แห่ตามน้องลิซ่าค่ะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น รวมถึงพ่อค้าแม่ขายในละแวกนั้นค่ะ ต่างก็ขายของขายดิบขายดี อย่างไรก็ตามนะคะน้องลิซ่ามาก็จะลงสตอรี่เรียกน้ำย่อยเกี่ยวกับอาหารอยู่บ่อยครั้งค่ะ ซึ่งแต่ละครั้งที่ลงนะคะทำเป็นลิซ่า Soft power ลิซ่าเอฟเฟกเน้นๆค่ะ ขายดีผลิตไม่ทัน อย่างนมหนองโพนะคะ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์บ้านเกิดของน้องลิซ่าค่ะ โรตีสายไหม ขนมถ้วย ชาไทย ขนมเปี๊ยะราวา ลูกชิ้นทอด หมูยอเสียบไม้ทอด ลูกชุบ ขนมกล้วย ยาดม บัวลอยไข่หวาน กระทิงแดงค่ะ เรียกได้ว่าแต่ละเมนูนี้ที่น้องได้ลงนะคะ เป็นที่น่าสนใจ ซึ่งแฟนๆ ค่ะ ต่างก็ซื้อตามลิซ่ากันเป็นจำนวนมากลิซ่าเอฟเฟกต์ลิซ่า Soft power คนเดียวจริงๆค่ะ คือไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ อย่างการที่น้องลิซ่าได้บินไปหาเจ้าคอกาที่เกาะเลสเน็ตออสเตรเลียค่ะ ซึ่งก็สร้างเรื่องไปทั่วนะคะ ลงข่าวหน้าหนึ่งทั่วออสเตรเลียกันเลยทีเดียวค่ะ ยังรวมไปถึงอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถแชร์เรื่องราวกันได้ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ